สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนๆสวัสดีนะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้เราก็ยังจะหาแนวทางกันต่อนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ เอ ที ดับเบิลยู ซี นะคะ งวดที่แล้วเขาเข้าที่ เจ็ดหกหกเจ็ด ล่างนะคะ มางวดนี้เขาให้ชุดเต็มบน มาแล้วก็ให้เลขเด่นมาที่เลขห้า เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็จัดชุดสองตัว มาได้แก่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก แล้วก็เน้นที่ ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก นะคะ แล้วก็มาที่เลขหก จัดชุดสองตัวมาที่ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกหก หกเจ็ด แล้วก็หกแปด ให้เน้นที่เลข หกหก หกเจ็ด แล้วก็หกแปด นะคะ แล้วก็มาที่เลขเจ็ด ได้แก่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปด ให้เน้นที่เลข เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด และเจ็ดแปด นะคะ อันนี้ก็เรามาตามลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ชุดสรุปพิเศษของหวยแมงปอนะคะ ให้เลขเด่นมาที่เลข เลขเจ็ด เลขหนึ่ง และเลขหก ฟันที่เลขหกนะคะ จัดชุดสองตัวมาที่ หนึ่งห้า หกหนึ่ง หกสาม ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แล้วก็จัดชุดสามตัวมาที่ สองศูนย์เจ็ด เก้าหกสาม และเก้าหนึ่งห้า ให้ฟันแล้วก็เน้นที่ เก้าหกสาม สองตัวคือ หกสาม และสองเจ็ด นะคะ แล้วก็อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ค่ะ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกไหมนะคะ กับชุดสรุปพิเศษนะคะ ค่ะมาต่อกันที่อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะคะ คำนวณสูตรใหม่ ได้ สองหางนะคะก็คือ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็กลับเล่นสองตัวด้วยนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง ก็จะตัดเล่นสองตัวได้ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง นะคะก็ สามเจ้านี้ที่ตรงกันเลยก็คือมี ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็ หกหนึ่งหนึ่งหก นะคะที่ผ่านมาที่ทั้งหวยแมงปอทั้ง เอ ที ดับเบิลยู ซี แล้วก็อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นี้จะตรงกันเลยนะคะ ค่ะมาต่อที่แอดเม็ดนุ่นนะคะงวดที่แล้วแอดเม็ดแอดเม็ดนุ่นเข้าที่แปดสองนะคะ มางวดนี้ ให้เน้นเลขสี่นะคะ ให้รูดสี่กับแปดนะคะ ก็ให้ ชุดเน้นมาที่ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แล้วก็จัดชุดสองตัวมาที่ แปดห้า ศูนย์ห้า สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง สี่เก้า แปดเก้า นะคะ แล้วก็ให้ชุดสามตัวมาที่ ศูนย์สี่แปด ศูนย์แปดห้า แล้วก็หนึ่งแปดเก้านะคะ ค่ะเราก็มาตามลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แอดเม็ดนุ่นจะเข้าไหม ค่ะมาต่อกันที่อาจารย์คมนะคะ ดิฉันเอาชุดตัดมาเลยนะคะ ชุดตัด บนนะคะ ให้ชุดเด่นมาที่ สามเจ็ด สามแปด ห้าเจ็ด หกแปด หนึ่งเจ็ด แล้วก็ชุดรอง ให้มาที่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สามหก สามเก้า แล้วก็ห้าแปดนะคะ อันนี้เป็นชุดบนนะคะ แล้วก็ชุด ล่างชุดตัดนะคะ ให้ชุดเด่นมาที่ แปดห้า เก้าห้า ศูนย์ห้า เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด แล้วก็ชุดรองนะคะให้มาที่ แปดสาม ห้าสาม เก้าสาม ศูนย์สาม และห้าเจ็ดนะคะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เรามาตามลุ้นกันนะคะว่าอาจารย์คมจะเข้าไหมคะ งวดนี้ มาต่อกันที่แอดตานะคะ แอดตางวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ และงวดนี้ให้เด่นให้เน้นที่เลขเก้านะคะ แล้วจัดชุด สามตัวบนท้ายรางวัลที่หนึ่งมาที่ สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าห้า แล้วก็จัดชุดสองตัวมาที่ เก้าเจ็ด เก้าห้า นะคะ แล้วก็มีชุดรอง ชุดรองสามตัวบนก็คือ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ด เจ็ดสี่เก้า สองสี่เจ็ด สองสี่เก้า นะคะ อันนี้ก็มาคอยลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แอดตาจะเข้าเหมือนงวดที่แล้วไหม งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างปังมากๆค่ะ ค่ะ มาต่อกันที่แอดฐาพารวยนะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ แปดสองสองแปด นะคะ เข้าบน มางวดนี้ให้บนกับล่างมา จัดชุดสามตัวบนท้ายรางวัลที่หนึ่งที่ ห้าแปดหนึ่ง สามแปดหก แล้วก็ ศูนย์แปดสาม นะคะ แล้วจัดชุดสองตัวล่าง ทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาที่ แปดหนึ่ง แปดหก แปดสาม แล้วก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ ค่ะ มาต่อกันที่แอดเบสพารวยนะคะ ก็ฟันล่างเม็ดเดียวนะคะ เน้นๆที่ เก้าเจ็ด นะคะ แล้วก็กันที่ ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าเจ็ด นะคะ ก็เรามารอลุ้นกันนะคะ ค่ะ ต่อกันที่ตรังคำชะโนดนะคะ ให้มาเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ หกศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้ตรงกันเลยกับหมายเลขเครื่องบินของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่า งวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย หยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆ ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในงวดนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ